สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีอ่าแฟนคลับชาว TikTok ด้วยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะก็เป็นวันดีนะคะ เจ๊บอลจะได้มาปล่อยนะคะ ขนมไทยทุกคนค่ะขนมไทยนะคะ งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะทุกคนค่ะวันนี้ใครพร้อมที่จะฟังแล้วบ้างว่าจะเป็นเลขอะไรนะคะฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจให้เจ๊บอลหน่อยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ฟังจบและอย่าลืมกดแชร์เป็นสะพานบุญด้วย เพราะว่าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาชอบคนทำบุญนะคะ ทุกคนคะจะบอกว่าวันนี้ที่หนูปล่อยเพราะว่าเป็นวันเข้าพรรษาอยู่ใช่ไหมกำลังจะออกพรรษาในวันพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้คือวันพระใหญ่นะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ส่วนวันนี้คือวันที่ยี่สิบนะคะ ทุกคนคะก็ อ่าเราก็จะได้แบ่งปันนะคะ ในการทำบุญทำทานต่อไปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะทุกคนค่ะวันนี้ใครพร้อมแล้วบ้างกดหัวใจให้น้องบอลเลยนะคะ แล้วก็อ่ากดแชร์ให้น้องบอลด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาด้วยค่ะ ว่าขอให้รวยหรือว่าสาธุบารมีปู่ก็ได้นะคะอ่ะทุกคนค่ะพร้อมแล้วนะ รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ ทุกคนค่ะน้องบอลขอไม่ฟันเหมือนเดิมนะทุกคนนะใครชอบวิ่งชอบรูดอะไรตามไปได้เลยจัดไปได้เลยค่ะ ใครชอบตัวไหนจัดไปเลยค่ะนะคะอ่ะรัฐบาลไทยตัวแรกนะคะ ทุกคนค่ะที่น้องบอลจะบอกในค่ำคืนนี้นะคะ ทุกคนค่ะอ่ะตัวแรกค่ะ ตัวแรกคือเลข แปดค่ะ ตัวแรกคือเลขแปดค่ะ ทุกคนค่ะ ฟังหนูนะ ตัวแรกคือเลขแปดเตรียมกระดาษมาจดให้ดีๆตัวแรกคือเลขแปดค่ะนะคะตัวที่สองคือเลขเจ็ดค่ะ ตัวที่สองคือเลขเจ็ดค่ะและตัวที่สามคือเลขสามค่ะ ตัวที่สามคือเลขสามนะคะ ทุกคนค่ะแปดเจ็ดสามงวดนี้ชอบมากชอบชอบส่วนตัวนะคะ ทุกคนค่ะตัดเล่นได้เลยแค่สามหางนะคะแปดเจ็ดแปดสามแล้วก็เจ็ดสามแปดสามออกสองงวดแล้วใครว่างวดสามจะมาไม่ได้มีสิทธิ์ออกเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ ทุกคนค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หนูไปแก้บนมาวันนี้แล้วขอให้ทุกคนปังๆนะคะ ทุกคนค่ะฟังดูนะ แปดเจ็ดสามนะคะหนูไม่สามารถที่จะพิมพ์เลขข้างบนได้นะคะหนูไม่สามารถที่จะพิมพ์อ่าเลขที่หนูพูดลงหน้าจอ TikTok ได้เพราะฉะนั้นหนูจะโดนบล็อกอีกนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะแปดเจ็ดสามชอบสุดๆคือ เจ็ดสามเจ็ดแปด เจ็ดสามเจ็ดแปดถ้าเติมอีกหางเดียวก็ แปดสามได้เลยค่ะนะคะแปดสามกันไว้สักนิดนึงก็ยังดีนะคะดูไว้เป็นแนวทางนะคะทุกคนขาสำหรับวันนี้ใครได้ยินครบแล้วนะคะสาธุบารมีปู่ขอให้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาช่วยทุกคนที่เดือดร้อนให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้หนูคอมเมนต์ให้หนูด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้หนูด้วยถ้าคลิปนี้ถึงแสนไลค์ขอให้รวยค่ะ